สวัสดีครับ กลับมาพบกับ BotRat Regional Activity Tracker ตามติดเศรษฐกิจภูมิภาคด้วยเครื่องชี้เร็ว อี พี แปด ในเดือนนี้เรามาดูกันว่าพัฒนาการเศรษฐกิจภูมิภาคเป็นอย่างไรกันบ้างครับ ครับ ถ้ามาดูกันที่ภาพรวมเศรษฐกิจภูมิภาคเดือนพฤษภาคมจากเครื่องชี้เร็ว Facebook Movement Range นะครับ พบว่าโดยรวมเศรษฐกิจภูมิภาคทั้งภาคเหนือ ภาคอีสานและภาคใต้นะครับ ปรับดีขึ้น อานิสงส์หลักๆจากเรื่องของการผ่อนคลายมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า เพิ่มเติม ซึ่งก็ช่วยทำให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ ช่วยพยุงการจับจ่ายใช้สอยได้บ้าง อย่างไรก็ตามการใช้จ่ายเนี่ยยังได้รับแรงกดดันจากเรื่องของค่าครองชีพที่สูง ต้นทุนพลังงานที่ปรับสูงขึ้นนะครับ และถ้าเรามาดูกันที่ความสนใจของคนในภูมิภาคสะท้อนจากเครื่องชี้ Google Trend เนี่ยทางภาคเหนือภาคอีสานและภาคใต้ พบว่าในเดือนพฤษภาคมส่วนใหญ่คนให้ความสนใจกับเรื่องของสินค้าอิเล็กทรอนิกส์และการช้อปปิ้งมากขึ้นครับ ครับ เรามาดูกันที่รายละเอียดเชิงพื้นที่กันบ้างนะครับ เริ่มจากเศรษฐกิจภาคเหนือ โดยรวมนะครับการท่องเที่ยวเนี่ยยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ ทั้งนี้ยังได้รับอานิสงส์จากการผ่อนคลายมาตรการควบคุมโควิด สิบเก้า เพิ่มเติม การเปิดเที่ยวบินตรงที่มากขึ้นจากต่างประเทศมาที่ภาคเหนือ และเมื่อมองไปในระยะข้างหน้าจากเครื่องชี้อัตราการจองห้องพักล่วงหน้าก็พบว่าการท่องเที่ยวยังมีทิศทางที่สดใสอยู่นะครับ ถัดมาทางด้านของความต้องการแรงงานนะครับ ภาพรวมเนี่ยเห็นทิศทางการปรับตัวที่ดีขึ้นนะครับ โดยเฉพาะอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับการส่งออกนะครับ ทางนี้ก็สอดคล้องกับดัชนีความเชื่อมั่นการจ้างงานที่ปรับดีขึ้นครับ มาดูกันต่อที่ด้านของการใช้จ่ายนะครับ ภาพรวมเนี่ยยังคงทรงตัวนะครับ แม้ว่าการท่องเที่ยวจะปรับดีขึ้นในเดือนพฤษภาคมนี้ แต่ว่าแรงกดดันจากค่าครองชีพที่สูง และต้นทุนพลังงานที่ยังอยู่ในระดับสูงเนี่ยก็ทำให้การใช้จ่ายเนี่ยนะครับ ยังคงมีทิศทางที่ทรงตัวอยู่ครับ ครับ เรามาดูกันต่อที่เศรษฐกิจภาคอีสานบ้างนะครับ โดยรวมการท่องเที่ยวมีทิศทางที่ปรับดีขึ้นต่อเนื่องครับ ทั้งนี้ได้รับอานิสงส์จากมาตรการผ่อนคลายควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เพิ่มเติม มาตรการเปิดด่านของอาพื้นที่นะครับ โดยเฉพาะด่านไทยลาวนะครับ ทำให้มีนักท่องเที่ยวเข้ามามากขึ้นครับ ถัดมาในด้านของความต้องการแรงงานนะครับ ภาพรวมปรับดีขึ้น โดยเฉพาะอุตสาหกรรมและบริการที่เกี่ยวข้องกับอาหารและเครื่องดื่มนะครับ สอดคล้องกับดัชนีความเชื่อมั่นการจ้างงานที่ปรับดีขึ้นครับ ถ้ามาดูในเรื่องของการใช้จ่ายกันบ้างนะครับ โดยรวมเนี่ยให้ภาพของการที่ยังชะลอตัวนะครับผม อันนี้เนี่ยยังได้รับแรงกดดันจากเรื่องของค่าครองชีพที่ยังอยู่ในระดับสูง ราคาพลังงานที่ยังอยู่ในระดับสูงเช่นกันนะครับ อันนี้ก็สะท้อนจากเรื่องของความเชื่อมั่นการใช้จ่ายนะครับ ที่ยังลดลงบ้างนะครับผม เป็นประเด็นที่ต้องติดตามต่อไปครับ ครับ มาดูกันต่อที่เศรษฐกิจภาคใต้กันบ้างนะครับ ด้านของการท่องเที่ยวดีต่อเนื่อง ได้รับอานิสงส์จากการผ่อนคลายมาตรการควบคุมโควิด สิบเก้า ต่อเนื่องนะครับ ทำให้ทั้งจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติและชาวไทยปรับดีขึ้น และเมื่อมองไปในระยะข้างหน้านะครับ การท่องเที่ยวมีทิศทางที่ปรับดีขึ้นต่อเนื่องครับ สะท้อนจากอัตราการจองห้องพักล่วงหน้าที่ยังอยู่ในเกณฑ์ดี ทางด้านของความต้องการแรงงานบ้างนะครับ โดยรวมปรับดีขึ้นเช่นกันนะครับ โดยเฉพาะกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับบริการการท่องเที่ยวนะครับ อาทิโรงแรมร้านอาหารนะครับ ที่มีความต้องการจ้างงานเพิ่มขึ้น ตรงนี้ก็สอดคล้องกับความเชื่อมั่นการจ้างงานที่ดีขึ้นเช่นกันครับ ถ้ามาดูทางด้านของการใช้จ่ายโดยรวมนะครับ เห็นภาพเดือนพฤษภาคมเนี่ยปรับดีขึ้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ ส่วนหนึ่งได้รับอานิสงส์จากปัจจัยสนับสนุนกำลังซื้อทางด้านของรายได้เกษตรกรที่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ อย่างไรก็ตาม โดยรวมการใช้จ่ายยังต้องระวังในเรื่องของแรงกดดันจากภาวะค่าครองชีพที่สูง และการต้นทุนการขนส่งที่สูงขึ้นเช่นกันครับ ครับ ถัดมาที่ปัจจัยสนับสนุนกำลังซื้อทางด้านรายได้เกษตรกรกันบ้างนะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมสำคัญของคนในภูมิภาคครับ โดยรวมปรับดีขึ้นต่อเนื่องนะครับ ด้านของความเสี่ยงภัยแล้งยังอยู่ในระดับต่ำ โดยพบว่าปริมาณฝนสะสมเนี่ย ปรับเพิ่มสูงขึ้นนะครับ แล้วก็มีการกระจายในทั่วทุกพื้นที่ของประเทศไทย โดยเฉพาะในส่วนของภาคเหนือตอนบนและภาคอีสานครับ ทางด้านของน้ำระบายสะสมบ้างนะครับ โดยรวมเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลดีต่อการเพาะปลูกข้าวนาปีในฤดูกาลที่กำลังเริ่มต้นขึ้น สำหรับปัจจัยทางด้านราคาสินค้าเกษตรสำคัญนะครับ โดยรวมปรับดีขึ้นต่อเนื่อง อาทิ ด้านของข้าวหอมมะลินะครับ ราคาปรับดีขึ้นจากความต้องการหรืออุปสงค์ต่างประเทศที่มีมากขึ้นตามการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกนะครับ ทางด้านของข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ราคาปรับดีขึ้นตามราคาวัตถุดิบอาหารสัตว์ที่ปรับดีขึ้น และในส่วนของ ปาล์มน้ำมันปรับดีขึ้นตามมาตรการจำกัดการส่งออกของประเทศอินโดนีเซีย อย่างไรก็ตามมีสินค้าเกษตรบางอย่างที่ราคาปรับลดลงนะครับ อาทิในส่วนของทุเรียนซึ่งปรับลดลงตามมาตรการซีโร่โควิดของจีน ครับ และนี่ก็คือสรุปประเด็นสำคัญภาวะเศรษฐกิจภูมิภาคประจำเดือนพฤษภาคมนะครับ ทุกท่านสามารถ Download เอกสารตาม คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างหน้าจอนี้ และสามารถกดไลค์ กด Subscribe เพื่อติดตามช่องทางการรับชมข่าวสารจากธนาคารแห่งประเทศไทย สำหรับวันนี้ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม และพบกันใหม่กับ บอทแรด Regional Activity Tracker ใน อี พี หน้า ขอบคุณครับ